ฮอต Property สนับสนุนโดย
Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน ถ้าจะเลือกเลือกที่เป็นตัวเราโฉบเฉี่ยว ท้าทาย New Camry Extremo
หรือจะเลือก ความหรูหรา สมรรถนะเหนือชั้น New Camry สองจุดห้า Dual วี วี ที ไอ สัมผัสเอกลักษณ์ใหม่
ในแบบที่เป็นคุณ
พบความท้าทายใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
Only Camry.
เทล่าทองหล่อ แลนด์มาร์คแห่งชีวิตใจกลางทองหล่อ Super Luxury Residence เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวเพียง แปดสิบสี่ ครอบครัว มาตรฐานเหนือระดับโดยเกษร Property นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ อาทิ ศูนย์การค้าเกษร โดมัส สุขุมวิท สิบหก และ สิบแปด โครงการเทลล่าทองหล่อตั้งอยู่ด้านหน้าซอยทองหล่อ สิบสาม ด้วยดีไซน์ที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงสุด ทั้งห้องชุดแบบ สอง และ สาม ห้องนอน เพียง สี่ ห้องต่อชั้นเท่านั้น เทลล่าทองหล่อเน้นการออกแบบเพื่อสอดประสานกับธรรมชาติ ใส่ใจในทุกรายละเอียดการพักอาศัย ด้วยความสูงเพดานถึง สามจุดสอง เมตร ตลอดจน Private Lift Lobbies และ Butler Door เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เชิญสัมผัสประสบการณ์ Refine Lifestyle Experience ได้ที่ Sales Gallery ซอยทองหล่อ สิบสาม โทร ศูนย์สอง หกหนึ่งสอง ห้าเก้าห้าเก้า
Best Western Premier Bayfair พัทยา คอนโดมิเนียม low rise แปด ชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต ติดหาดนาจอมเทียนพัทยา โครงการคุณภาพล่าสุดของบริษัท Habitat Group ผู้ชำนาญการด้านการลงทุนระยะยาวในอสังหาริมทรัพย์ ขอเสนอโปรแกรมการลงทุน โดยให้ผลตอบแทนแบบการันตีค่าเช่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี เป็นระยะเวลา ห้า ปี หลังจากนั้นรับผลตอบแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของผลกำไรทั้งหมด บริหารห้องเช่าโดยโรงแรม Best Western Premier จากสหรัฐอเมริกา ผู้ชำนาญการด้านบริหารจัดการมากกว่า เจ็ดสิบ ปี มีลูกค้าประจำที่มาจากสหรัฐอเมริกา รวมทั้งนักเดินทางทั้งในกลุ่มธุรกิจและกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วโลก ห้องทุกห้องตกแต่งครบ fully furnished ตามมาตรฐานโรงแรมชั้นนำ มีส่วนกลางดูแลปล่อยเช่า ซ่อมแซม แบบโรงแรม สี่ถึงห้า ดาว
สำหรับนักลงทุนที่สนใจโครงการ Best Western Premier Bayfair พัทยานะครับ ปัจจุบันเรามีสำนักงานขายนะฮะแล้วก็มีห้องตัวอย่างที่กรุงเทพนะครับ สามารถที่จะเยี่ยมชมได้ที่อาคาร Athenee Tower นะฮะชั้น สิบห้า ถนนวิทยุนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเรามีราคา Pre-sale นะฮะซึ่งเรามีส่วนลดพิเศษ สองแสน บาททุกยูนิตเลยให้กับนักลงทุนทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ
ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดสอง ล้านบาท หรือเริ่มต้นที่ตารางเมตรละ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โทร ศูนย์หกหนึ่ง แปดสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก Global Top Group ขอเสนอ City Garden Tropicana คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ ย่านวงอมาตย์ high-end ของพัทยา แวดล้อมด้วยศูนย์การค้า ร้านอาหาร โรงแรม ห้า ดาว แหล่งบันเทิงมากมาย City Garden Tropicana Let every day be your relaxation คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ แปด ชั้น หนึ่ง อาคาร เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยูนิต หรูหรา ทันสมัย พรั่งพร้อมด้วย facility ครบครัน ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพจากสระว่ายน้ำถึง สาม สระรอบโครงการ ทุกยูนิตเปิดรับอากาศบริสุทธิ์จากพื้นที่สีเขียว City Garden Tropicana มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย
วันนี้โครงการเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จ่ายครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเข้าอยู่ได้ทันที และถ้าจองวันนี้แถมฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายรายการ เชิญรับชมห้องตัวอย่างได้ทุกวันนะคะ ที่โครงการ City Garden Tropicana วงอมาตย์นาเกลือ ซอย สิบหกทับหนึ่ง ได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น แล้วเจอกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ โครงการที่น่าสนใจในวันนี้ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ